พระเอกคนดังโดนแฉเรียกชื่อญาญ่าผิดกลายเป็นชื่อแฟนตัวเอง คัมแบ็กกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่อย่างจนกว่าจะได้รักกัน หรือ Love at First Night สำหรับญาญ่า อุรัสยาและหมากปริญ ในขณะที่หนูณเดชน์คุกิมิยะกำลังถ่ายทำสืบลับหมอระบาดร่วมกับคิมมี่คิมเบอร์รี่ ล่าสุดญาญ่าเปิดเผยเรื่องราวน่ารักน่ารักระหว่างการถ่ายทำว่าในขณะถ่ายทำมีอันเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกกันบ่อยมาก โดยบางครั้งหมากก็เรียกญาญ่าว่าคิม ในขณะที่ญาญ่าก็เรียกหมากว่าณเดชน์โดยไม่ได้ตั้งใจเป็นครั้งคราว ส่วนความรักตอนนี้ญาญ่าบอกว่าก็มีคิดถึงกันบ้าง เพราะไม่ได้เจอกันบ่อย ก็มีบางครั้งที่ไปหากันที่กองถ่ายอีกฝ่ายบ้าง หากมีเวลา ซึ่งส่วนมากจะเป็นฝั่งของหนุ่มณเดชน์มากกว่า